สวัสดีครับ วันนี้พาอีสานพา มาใส่เบ็ดคือเราครับ หลังจาก บ่ได้มาหาใส่โอ้หลายเดือนแล้วครับสองสามเดือนครับบ่ได้ทำคลิปครับมื้อนี้ สิมา ลอง มาใส่เบ็ดลองมั้งครับมื้อนี้ว่าสิ คือบ่ครับมื้อนี้ เงี้ยก็
พ่อครับพ่ออยู่ด้านหลัง
เงี้ยเขียดน้อยครับเงี้ยเขียด เป็นเขียดน้อย จับมาเมื่อคืนนี้ครับใส่ลองมั้งครับเขียดโม่ก็มีกิริดก็มีครับเงี้ยซ้ำปะปีครับมื้อนี้ลองมั้งครับ เบ็ดกะ สามสิบห้าครับมื้อนี้เอามาลองมั้งครับว่ามันสิเป็นยังไงครับสามสิบห้าหลังครับ ไปครับลุยกันเลยครับ เอ้า <laughs> มีหมูมาทาครับ ไปครับลุยกันเลยครับแถวสายห่วยนะครับห่วยเขาลอกไม้ใช้นะครับ ไปครับ ไป <laughs> ห่วยก็ เขากำลังลอกคางไหมครับพี่น้อง กำลังลอกคาง เอาปลาออกทั้งคางไหมครับแต่ในห่วยบ่ได้ลอกครับ เป็นห่วยจอกคือกันนะครับ แดดกระซ่องครับ <laughs> นะครับห่วยหมองไส้ครับ เหมาะอยู่ครับหมองไส้ ครับ มันจะคืบครับต้องลองแล้วครับ จอกหลายครับ จอก เนี่ยเขียดโม่ครับ ครับ ลอยครับ ทางต่อไปครับ ดินก็จะเป็นดินอ่อนๆแน่น้อยนะครับหมองเขาลอกไหม <laughs> หมองเสียบก็สิ ยากจังน้อยครับ มาใส่ หวยมีแต่จอกครับ หวยหก จอกครับถ้าพื้นล่างบ่ใครหกปานใดครับหวยนี้ ครับเรียครับ เว้นก็เริ่มกำลังซองครับโอ้หวยหนาตึ๊บเลยครับจอก โอ้บรรยากาศดีครับช่วงยามแลงครับลมครับมื้อนี้ มองใส่กับสั้นเล็กน้อยครับ ใส่ยากหน่อยครับ โอ้ย จอก คือบอครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาโดนแล้วครับ ครับเขียดน้อยใส่เงี้ยจมครับ เรียกครับ เว้นกับซองครับ <laughs> เงาครับหวยนี่ เงาหอดบ้านครับ เขียดโม่มันได้มา สี่หาตัวครับเมื่อคืนครับ เลย บ่ใครได้หลายครับเขียดโม่ได้แต่เขียดน้อยครับ ใส่มุดครับ โอ้เคียงสูบน้ำไงครับ <laughs> เคียงสูบน้ำออกจากโม เขาทำงานนะครับ โอ้สั้นครับทางใส่ โอ้ใส่หยาเข้าพี่น้อง จอก โอ้ทางขึ้นสั้นครับ ทางนี่มันสั้นครับเดี๋ยวพรานอีสานขอขออนุญาตใส่ให้มันแล้วกันนะครับ มันสั้นครับนี่ทายยากมันใส่เวลาโดดนะครับมืดก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อแรกค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าสิหมานครับ ในนี้ก็ ในเวลาครับ สามทุ่มครับมื้อนี้ออกมาดึกแน่จังน้อยครับ ไปลุ้นกันครับบ้านสิหมานมาครับคืนนี้ครับ หลังจากบ่ได้มาหลายเที่ยครับลองมั้งครับ อากาศช่วงนี้ก็เย็นๆนะครับ ออกมาดึกครับติดภาระทั้งบ้านครับมาสิเรียกภาระครับ ไปครับไปลุยกันครับบ้านหมานมาครับไปครับ อืมเงียบครับหลังแรก ยังเขียดน้อยครับหลังแรก โอ้โหแยงยั่งคือเก่าครับ มีป่ามากินบ่ ดุนหลังต่อไปครับ ใช้ละเบ็ด <laughs> หลังสองก็เงียบครับ หลังนี้ เขียดย่างคือเก่าครับ สบายครับเขียดย่างคือเก่าครับ ครับหลังต่อไปครับ โอ้หลังนี้เขียดยังสบายดีครับ หลังข้างหน้าคือมีอาการครับ อู้มุด ครับ ดึงอยู่บนนอนดูตัวน้อครับ ขั้นเบ็ดกุ้งนะครับ โอ้หลุดครับ โอ้ หลุดซ้ำครับ โอ้เสียดายครับ หลุดครับ โอ้ มาเด็กปลดครับ รุ่นหลังต่อไปครับเบ็ด อ่าเลยครับหลังเมื่อกี้นี่ครับ เอาบูยูครับ ปลานาทีตัวใหญ่อยู่ครับ เอาบูยูครับ หลังนี้ก็ซุ้มมีอาการนี่ครับ หลังนี้ก็ซุ้มมีอาการครับ จะมาอีกหลังนี่ โอ้ย เนี่ยคือยังคือเก่าแต่เบ็ดคือหมุด อ้างกับซัดนะครับ <laughs> ต้องระวังครับ หลังนี้ก็เงียบครับ ไม่คือบ่เนาะครับ เอ้าหลังนี้เขียดขึ้นอยู่จังสี่ โอ้เขียดขึ้นขึ้นมาอยู่ จังสี่ เขียดพันป่าตีเบ็ดบ่ มีคือเก่าอยู่ครับ โอ้มิดครับเงียบครับมือนี้ มีการล้างเดียวกับบุยูซ้ำครับโอ้เบ็ดล่า หลังก้อนมันนะครับเฮียเขียดครับ อันนี้ก็ เงียบครับแต่ดึงอยู่ถ้าบดติดนะครับ โอ้ยทางยังไงครับน้อง โอ้หลังนี้ก็ เขียดก็ยังที่เขาอยู่ครับ ครับเรียครับ ทางยังไงครับโอ้ยสั้นครับสั้นครับทาง หลังนี้ คือส้มหนึ่งดึง ป่าดึงครับทั้ง หาที่มีการครับ ปลาครับ โอ้ปลาครับปลา ใส่งามครับปลา ปกไงเลยครับ ใส่สวยครับ เข้าถุงเลยปลอดภัยไปก่อนครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ซัดครับทาง เอาแล้วครับหลังข้างในมีอาการครับ น้ำปุ่นเลยครับ ปลาเยอะ เอาแล้วครับ ปลาเยอะ อาจจะเป็นปลาคอครับ ปลาคอ อืม เก็บครับ ไปครับรุ่นหลังกันต่อไปครับ มีแต้มอีกบ่ หลังนี้เงียบครับ หลังนี้ก็เงียบครับ ไปเลยครับ รุ่นกันหลังต่อไปครับ ใส่นอเบ็ด ข้าวกับย่างง่ายครับต้องค่อยๆไปครับ <laughs> สั้นครับ ขั้นเบ็ดหาย โอ้สิไหนนอ อู้ขั้นเบ็ดหักครับ อู้น่ะ นี่ ขั้นเบ็ดหักเลยครับ อืม อืมคือเป็นจังซี่ ปลาข้อปลาข้อซื้อแบบนี้อหย่างมากินครับ ขั้นเบ็ดหักเลย ครับ ขั้นเบ็ดจนหักครับ อืม ปลาโดบ่ มีปลาโดด้วยครับเว้ยนี่ปลาสะโดครับ ปลาสะโดคาบด้วยนี่ อู้รุดด้วยพนันห้องคาบ คอตัวเป็นไง หักเลยครับขั้นเบ็ด ครับ เสียดายเสียของเลยครับ เก็บครับ โอ้ ห้องคาบเลือนไปหมดแล้วครับขั้นเบ็ดจนหัก เอาไปอยู่เลยครับ โอ้ขั้นเบ็ดหักเลยครับโอ้จากปลา ผมว่าน่าจะเป็นปลาสะดูครับหลังเมื่อกี้โคตร ตัวใหญ่มันขาบ ขั้นเบ็ดจนหักครับเห็นแต่ห้อยโอ้ย ถ้ามาตะเวนนี่บ่แน่เลยครับผมว่า สองหลังแล้วหลังแรกก็เบ็ดง่างเลยครับ อันนี้ก็เงียบครับ ครับเรื่อยครับ เบ็ดเท่าต้องสิหมดแล้วครับ อีกบุกี้หลังครับ ขึ้นกันครับก็จะมีแต้มเพิ่มอีกบ่ครับ อันนี้ก็เงียบครับเงียบร้อนครับ ครับเรื่อยครับ หลังนี้คือ หลุดบ่หลังนี้โอ้ขั้นเบ็ดจนบิดครับ อืม บิดให้ครับจอกแล้วครับน่าจะหลุดครับ อืมบิดแล้วเอาเลยครับ หลุดครับมาพระท่านครับโอ้ มาพระท่านครับหลุดครับ เบ็ดเข้าน่าจะเหลืออีกหลังสุดท้ายครับพี่น้อง อย่าเบ็ดนี่ได้ ลุ่นครับระทึกเลยครับมือนี้ หลังนี้เงียบครับหลังสุดท้ายครับ เบ็ดเข้ากับยามแล้วแล้วครับพี่น้อง แบตโทรศัพท์ก็สิหมดครับ <laughs> เอาแล้วครับ แล้วจังไดก็ไปสรุปกันเลยนะครับ คือนี่ มื้อเช้าค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าสิหมานบ่ครับรอบเช้า นี่ครับสรุปผลงานกันนะครับนี่ครับขึ้นนี่ครับ เอาครับได้สามตัวครับรอบแรกครับอุ้ยมัน ทั้งเบ็ดหักครับ เบ็ดง่างครับพ้องกันครับรุดก็มีครับรุดสองสามหลังครับอู้เสียดายครับมาเด็กพูดครับนี่ครับผลงานเขาครับ ถือว่าก็ยังหมานอยู่นะครับ เรามาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนึงนะครับมาสิหมานมาครับ คืนนี้สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ แบตหมดพอดีครับโทรศัพท์ครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ มาลุ้นกันตอนเช้าครับว่าสิหมานครับเมื่อคืนนี้ก็ แบตหมดก่อนครับ รอบที่สองกับบริยามครับกลับบ้านเลยครับยามรอบแรกกลับบ้านเลยครับไฟกับบริมานั่นครับ มันมืดเนาะครับเกิดยามเบ็ดก็เป็นมืดๆเนาะครับยังไงขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าแล้วครับว่าสิหมานมาครับไปครับลุยกันครับรอบเช้าครับ โอ้หลังแรกก็สบายดีครับ เอ็ดกระเสียบจนจำครับ เสียบมันดินอ่อนครับเสียบเขาย่างเลิกเลย หลังเนี่ยเขียดยังอยู่คือเขาครับ เขียดยังเด่นคือเขาอยู่ครับ ครับเรื่อยๆครับ โอ้มีผลงานมาเนาะครับตอนนี้ครับเงียบครับ นี่ก็ มิดครับหลังนี้กันเลยครับ ครับยามไปก่อนครับกูครับขึ้นที่หลังครับ โอ้ยคือมันเนาะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ ดีๆครับเงียบครับ โอ้หนาวครับอากาศหนาวครับเนี่ยมื้อเช้าครับ หนาวตอนมื้อขึ้นแล้วครับอากาศเนี่ยช่วงนี้ขึ้นหนาวอีกบุญนะครับ หลังนี้ก็ส้มดึงๆ ปะคอครับปะคอ ครับแต่แรกมาแล้วครับ ปะคอครับ ครับแต่แรกครับ เก็บครับ ใส่เบอร์ใหญ่แล้วครับ เขียดจมน้ำตายซ้ำครับแล้วนี่ เอ้ย เขียดตายครับ อันนี้ก็เงียบครับ โอ้หนาวครับ คือบ่ช่วงเช้าครับอากาศหนาวป่ามันบ่ให้กินเบ็ดนะบ่ เนี่ยเงียบครับหลังล่าง บรรยากาศหนาวครับโอ้ย ทางกันย่างง่ายครับ ใส่ล้อเบ็ด หลังนี้มีอาการครับล้างนะครับ เอาละครับหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับปลาดุกครับ ดุกครับ เฮียกิริดครับ รุ่นกันหลังต่อไปครับ โอ้เฮียกิริด ถึกปลาดุกครับ อันนี้เขียด อันนี้เขียดยังดีสบายดีครับ ครับเรือครับ โอ้มึนลมครับ หลังต่อไปครับ ทางกันยากยากครับ ขอโทษขออภัยครับคือคูคักๆเล็กน้อยครับ ล้างหน้ามีอาการครับ ปลาคอครับล้างหน้า พี่โบแมน ปลาสูดครับปลากระสูดครับ ปลากระสูด ปลากระสูดกินครับ ครับ โอ้เป็ดหมุนเลยครับ ครับปลากระสูดครับ เก็บครับ อันนี้ก็เงียบครับ โอ้ยมีเตรียมเพิ่มอีกบ่น้อครับ อันนี้ก็เงียบครับ เงียบเงียบมีอีกไหม อีกสักตัวไหม เงียบแท้ อันนี้ก็เงียบครับ โอ้ยห่างสั้นครับ โอ้ย อันนี้ก็เครียด โอ้โหมือลบครับโอ้ยโอ้ยมือลบ เก็บเก็บตกน้ำครับ หลังนี้แหละครับเมื่อคืนขั้นเบ็ดหักครับ ว่าปลาขาวไงนะมาขับปลาคอเมื่อคืนนี่ครับขั้นเบ็ดหักเลยครับ แตกเลย เสียดาย ครับลุ้นกันเรื่อยๆครับ มีเตรียมเพิ่มอีกบ่ บรรยากาศตอนเช้าครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ <laughs> ตะเว้นครับตะเว้นกำลังขึ้นครับแดง หลังนี้ก็เงียบครับ ข้างหน้าจะน่าจะมีอาการครับพี่น้อง หัวมุด ครับ หลังนี้มีอาการครับ นี่ครับ พันเบ็ดหมูเลยครับ ดูกันครับว่าจะมีโตวะครับ อย่าตั้งกล้องแป๊บนึงครับ มีตัวอยู่ครับ นี่ครับ คอครับ ใส่ นี่อยู่ครับ ใส่สวยแล้วครับ มันมันครับ ลุ้นกันต่อไปครับ หลังนี้กิริยัง รออยู่คือเก่าอยู่ครับ เบ็ดใกล้จะหมดแล้วครับพี่น้องอีกอยู่สองหลังครับ หลังสุดท้ายครับ อาจจะ บ่คึกครับหลังนี้เงียบครับ อีกหลังสุดท้ายครับข้างหน้าผม ไปครับพี่ครับ โอ้หลังข้างหน้า อยู่บนเนาะครับหลังข้างหน้านี่มีการอีกครับ อยู่บ่ครับ นี่ครับ หัวมุดนี่ จอกพาดขั้นเบ็ดอยู่ครับ อุ้ยหลุดครับ หลุดหลุดครับเสียดายครับ โอ้ย หลังสุดท้ายเงียบครับ ครับบ่เอาครับหลังสุดท้ายครับหมดเบ็ดแล้วครับ เท่ากับหมดแล้วครับพี่น้อง ขึ้นครับสรุปกัน อยู่รถครับ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าไปน้ำครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้าอากาศเย็นดีครับ หนาวหุ่นละครับ เรียบร้อยครับสวัสดีครับ สรุปผลงานครับ ปลากระสูดครับปลาคอปลาดุกก็ได้ครับ นักอยู่ครับ เอาเท่านี้ก็ ล่ากันอยู่ทุ่งหน้านะครับ สายครับแต่ว่า เล่นกันขึ้นสูงแล้วครับ ก็ ฝาก เป็นกำลังใจภาคอีสานน้ำเนื้อนะครับ บริมาขีดท่ามคลิปโดนครับ ห่างเหินไปหลายเดือนครับ อะไรครับ บอครับ <laughs> มาถ่าย YouTube ครับ <laughs> เพิ่นมา หาฟืนครับ แล้วท่านนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับไปพอกันคลิปนะครับ ครับ